แล้วเนี่ยโอ้โห ไปแล้วครับ
เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะเปลือยมือส่วนใดออกนอกขบวนรถขณะขบวนรถวิ่ง
QSY นำขบวน
ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้
รถเร็วที่102นะ5223นะ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วครับ เยี่ยมครับเยี่ยม เยี่ยมจริงครับ QSY สวยงามครับสวยงาม ขบวนเร็วที่102เยี่ยมครับ